นี่ครับบรรยากาศนะครับงาน Family Day นะครับที่เขื่อนแก่งกระจานเพชรบุรีนะครับวันนี้นะครับนี่ครับทั้งหมด100กว่าท่านนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับก่อนที่จะ เปิดงานนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับทุกคนก็เช็คอินได้หมวกได้เสื้อเดี๋ยวนี้ครับนะนี่ครับ นะนี่ครับก็วันนี้ดีกันทั่วประเทศไทยนะครับเนี่ยครับพร้อมกันที่นี่นะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือที่เขื่อนแก่งกระจานนะครับเนี่ยเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีนะครับ นี่คือบรรยากาศ Family Day นะครับครอบครัว DXN เป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆนะครับนี่ครับอยากให้ทุกท่านนะครับ ลองนะครับเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูนะครับนี่คือบรรยากาศดีๆนะครับกับ DXN นะครับ DXN number 111 จริงๆนะครับนี่คือบรรยากาศดีๆนะครับนี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับนี่ครับนี่ครับเขื่อนแก่งกระจานนะครับวันนี้สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอดนี่ครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้นะครับผู้นำทั่วประเทศไทยนะครับนี่ครับนี่ โอ้ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นะครับ DXN number 1 แล้วเจอกันนะครับ